EP2567 ข้อหารือภาษีอากร วันที่ 24 พฤศจิกายน 2566 เรื่อง ภาษีมูลค่าเพิ่ม กรณีการประกอบกิจการโรงพยาบาลสัตว์ ข้อหารือ บริษัทประกอบกิจการโรงพยาบาลสัตว์ให้บริการเป็น สถานรักษาสัตว์ ได้มีการสั่งซื้อยา เพื่อมาใช้รักษาสัตว์ เมื่อบริษัท คิดค่ารักษาสัตว์กับลูกค้า บริษัท ได้แยกค่ายา กับค่าบริการรักษาสัตว์ออกจากกัน บริษัทจึง ขอหารือว่า ข้อ 1 บริษัทจะเรียกเก็บภาษีมูลค่าเพิ่ม เฉพาะ ค่ารักษาสัตว์ แต่จะ ไม่เรียกเก็บ ภาษีมูลค่าเพิ่มสำหรับค่ายา ที่ใช้รักษาสัตว์ถูกต้องหรือไม่ ข้อ 2 ค่าเคมีภัณฑ์ที่ใช้สำหรับการรักษาสัตว์เช่น น้ำยาล้างแผล แอลกอฮอล์ น้ำเกลือ เป็นต้น บริษัท จะต้องเรียกเก็บภาษีมูลค่าเพิ่มจากลูกค้าหรือไม่ ข้อ 3 ค่าเวชภัณฑ์ที่ใช้สำหรับ รักษาสัตว์เช่น สำลี สายน้ำเกลือ เข็ม และไหมเย็บเป็นต้น บริษัทจะต้องเรียกเก็บ ภาษีมูลค่าเพิ่มหรือไม่ แนววินิจฉัย กรณีบริษัทประกอบกิจการโรงพยาบาลสัตว์เพื่อให้บริการรักษาสัตว์จึง ไม่จัดเป็น สถานพยาบาลตามกฎหมาย ว่าด้วยสถานพยาบาล ซึ่งต้องเป็นการรักษามนุษย์เท่านั้น บริษัทจึง ไม่ได้รับยกเว้นภาษีมูลค่าเพิ่ม ตามมาตรา 81 อนุ 1 วงเล็บยอหญิง แห่งประมวลรัษฎากร การให้บริการรักษาสัตว์ของบริษัทโดย ได้มีการนำยา หรือเคมีภัณฑ์มาใช้ในการรักษาสัตว์ที่ป่วยด้วย ไม่ว่าบริษัท จะได้มีการแยกค่ายา หรือค่าเคมีภัณฑ์ออกจากค่าบริการรักษาสัตว์หรือไม่ก็ตาม รายรับดังกล่าว ถือเป็นรายรับจากการให้บริการทั้งจำนวน บริษัทมีหน้าที่ต้องเสียภาษีมูลค่าเพิ่ม จากการให้บริการดังกล่าว ตามมาตรา 71/1 อนุ 10 แห่งประมวลรัษฎากร และมาตรา 77/2 แห่งประมวลรัษฎากร